เอ็มลำบากใจมากเลยค่ะ คือเอ็มไม่สะดวกเลย แต่ว่าจะให้น้องสาวขึ้นมาถามแทนได้ไหมคะ
ไม่ จะยังไง ไม่สะดวกเพราะ
เอ็มเป็นคริสค่ะ แล้วก็เอ็มมี boundaries กับเรื่องดูดวงก็คือเราไม่สะดวกใจในการดู ค่ะ
พี่เป็นคนพูดตรงทุกครั้งที่พี่พูดตรง
งั้นหนูขอ พูดสักครั้งได้ไหมคะเพราะหนูว่าหนูจะไม่มีโอกาสพูดแล้ว
ไม่พี่พูดให้ฟังแบบนี้พี่สอนไม่ต้องพูด พี่แค่สอน
หนูไม่ได้พูดกับคนทางบ้านหน่อยเหรอคะ
มันไม่เกี่ยวกับคนทางบ้านมันเกี่ยวกับพี่
เปล่าค่ะหนูแค่อยากตอบแทนเงินเขาสักนิดที่เขาโหวตให้หนู
มันไม่นี่มันเรื่องที่สอนแล้วพี่ก็ให้สิทธิ์หนูว่าหนูจะไม่ดูก็ได้ครับแต่นี่คือคำสอนแค่นั้นครับสิ่งที่ต้องการ ไม่ได้เป็นคำถาม แล้วก็ไม่ได้เป็นคำบอกให้พูด เป็นเพียง ความรู้สึกของผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่เคยสอนคนคนอื่น ไม่ว่าจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยเอามาสอนหนู แค่นั้นเองครับ
หนูแค่อยากบอกว่าหนูอยากให้เพื่อนหนูขึ้นมาถามให้ค่ะ ได้ไหมคะ
เพื่อนขึ้นมาทำให้คืออะไรคะ
คือแค่อยากให้เขาขึ้นมาถามให้หนูเฉยๆค่ะ
ไม่ฮะกติกาก็เป็นกติกาครับ
ไม่ได้ถามเรื่องของเขาอะค่ะหนูแค่อยากให้เขาถามแทนหนู
ไม่ได้ครับ มันคือกติกาครับ หนูจะไม่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นครับ หนูจะต้องเหมือนเทีย หนูจะต้องเหมือนสแน็ค หนูจะไม่เหมือนคนอื่นไม่ได้ ถ้าเกิดเวลาหนูประกวด หนูบอกว่าวันนี้หนูไม่อยากขึ้นหนูเอาเพื่อนมาเดินแทนได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆ sorry นะ
หนูขออนุญาตขึ้นไหมคะ
เชิญครับ